ฝันว่าได้ทองคำแท่ง เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับก็จะเป็น ช่วงที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับ บางครั้งก็เราอาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นอาจจะพบทางออกหรือว่า แนวทางต่างๆ อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ก็การเริ่มต้นนะครับ ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดได้นะครับ หรือว่าเราเริ่มต้นไปก็ต้องดูติดตามนะครับ ในระยะเปลี่ยนผ่านต่างๆนะครับ ต้องระวังนะครับ ความผิดพลาดที่เรา ไม่คาดคิดนะครับ โดยที่เราเองไม่ได้ใส่ใจในงานที่เราได้รับมอบหมายนะครับ ในตรงนี้นะครับขอให้ ใช้นะครับศึกษารายละเอียดของงานที่ท่านทำให้ดี ในเรื่องความรักนะครับ ท่านอาจจะรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยจริงจังจริงใจกับท่านนักนะครับ ความสัมพันธ์ก็เลยอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องการเงินนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ค่อยราบรื่นนักนะครับ แต่ว่าท่านก็สามารถหมุนเงินได้ สามารถที่จะ ดำเนินการต่างๆในเรื่องการเงินได้สำเร็จลุล่วงไปนะครับ ในแต่ละระยะที่ท่านได้พบได้เจอ ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าท่านตกอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยดีนะครับ บางครั้งก็อาจจะเหมือนกับโดนหักหลังถูกเอารัดเอาเปรียบครับจาก ผู้คนต่างๆนะครับ บางครั้งก็อาจจะได้ข่าวไม่ดีนะครับ หรือว่าคำพูดที่แทงใจดำทำให้เสียความรู้สึกนะครับ จากคนรอบๆข้างนะครับ ในเรื่องงานนะอาจจะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานเท่าไหร่นักนะครับ รวมไปถึงนะครับท่าทีของเพื่อนร่วมงานบางครั้งก็จะเป็นคู่แข่งกับท่านนะครับ จนถึงนะครับท่านอาจจะถูกกลั่นแกล้งหรือถูกกดดันนะครับ จน รู้สึกอยากจะลาออกไปจากที่นั้นให้พ้นๆไปนะครับ ในเรื่องการเงินนะครับ อาจจะมีเรื่องเข้ามาทำให้ท่านต้องจับจ่ายใช้สอยนะครับ ต้องใช้จ่ายอย่างไม่คาดคิดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำให้ท่านนะครับ สูญเสียเงินไปบางส่วนนะครับ หรือนอกจากนี้แล้วนะครับ ในบางคนนะครับ จะให้คนยืมเงินนะครับต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าให้ยืมในช่วงนี้ก็มีโอกาสเป็นหนี้สูญนะครับเขาโอกาสที่จะชักดาบไม่จ่ายคืนก็มีมาก ใบที่สามนะครับในระยะนี้ท่านอาจจะมีความกังวลใจนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ทีนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นกงล้อแห่งโชคนะครับถ้าในอดีตท่านทำอะไรมาเต็มที่สมบูรณ์ทำอะไรดีๆแล้วนะครับก็อย่ากังวลจนเกินเหตุนะครับเพราะว่าเหตุการณ์อาจจะไม่ได้เลวร้ายไปอย่างท่านที่ท่านคิดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามท่านอาจจะกังวลเกี่ยวกับคนรอบข้างหรือสังคมรอบตัวมากจนเกินไปจนขาดความเป็นตัวของตัวเองอย่างไรก็ตามการมีนะครับจุดยืนของตัวเองที่ชัดเจนแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะครับก็ทำให้ตัวท่านเองมีเสน่ห์แล้วก็กล้าตัดสินใจเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับขอให้เราอย่ามองสิ่งต่างๆในแง่ลบจนเกินไปนะครับเพราะว่าในอดีตท่านอาจจะทำอะไรดีๆมาและท่านรอรับผลจากที่ท่านทำลงไป ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับสิ่งต่างๆรอบตัวท่านอาจจะไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับท่านอาจจะรู้สึกสับสนแล้วก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจนะครับว่าทางเลือกต่างๆที่มีมานะครับอะไรนะครับเหมาะสำหรับท่านนะครับตรงนี้ก็อย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งตัดสินใจขอให้ ไตร่ตรองให้ละเอียดรอบคอบมากกว่านี้นะครับในเรื่องของการงานอาจจะมีข้อเสนอดีๆทางเลือกใหม่ๆเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็ มีเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านลองลองเลือกนะอะไรที่เหมาะกับเรานะครับถ้า มองเองไม่ได้ก็หาที่ปรึกษาช่วยคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับมาช่วยมองนะครับในเรื่องของการเงินนะครับก็ระมัดระวังนะครับในเรื่องค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับเพราะว่าท่านอาจจะมีไอเดียต่างๆที่จะ ดำเนินการนะครับแต่ว่า ทรัพยากรทางการเงินก็มีจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บางครั้งเนี่ยการใช้จ่ายไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับก็อาจจะไม่สามารถกลับมาใช้อีกด้านหนึ่งได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ขอให้ ใคร่ครวญนะครับพินิจวิเคราะห์ไตร่ตรองให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนจนเกินไปนะครับ ในด้านความรักนะครับในช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์นะครับเนื้อหอมเป็นพิเศษนะครับก็อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะนะครับแต่ว่าตัดสินใจไม่ถูกนะครับก็ คนที่เข้ามาก็อาจจะยังไม่ ไม่ชัดเจนนะครับแสงสวีไม่ชัดเจนอย่างนั้นก็ควรใช้เวลาในการคัดเลือกนะครับว่าใคร ควรจะเหมาะสมที่สุดนะครับในคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับช่วงนี้ก็ ความรักก็ไปได้เรื่อยๆ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสาม หมายเลขสิบและหมายเลขเจ็ดทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสามหมายเลขเจ็ด และหมายเลขสิบ